สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งคลิปใหม่ อันนี้ก็คือจากที่เราทำสายเบรกกันไปแล้วถึงยังไม่เสร็จดีก็เหอะแต่เราทำไปแล้ว
Okay.
ตอนนี้ก็จะมาถึงอะไรนะ ยกแพแล้วก็ยกเครื่องแล้ว part ใหญ่ๆของรถคันนี้และที่เราจะทำกันอะไอ้ยิบยิบย่อยๆอะทำกันไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็น part ใหญ่แล้วก็คือจะยกแพขึ้นก่อน แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะยกเครื่องขึ้นกัน จะหมดเวลาแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วอ่ะ
เรากะไว้ว่า13อะหยุดแต่13 14 15ประมาณ 5-6 วันอะเอาไปเอามาแม่งเหลือ วันนี้วันเสาร์17เหลือ17กับ18เองอะ
ก็รื้อแล้วแม่งก็มีอะไรให้ทำเพิ่มไปเรื่อยอ่ะใช่
เออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กูไปเรื่อยเลยเซอร์ไพรส์ทุกอย่างเลยแม่งเอ้ยแล้วก็มันก็เรารื้อออกมาแล้วอะเจออะไรเราก็ต้องทำอะเออจะไม่ทำมันก็ไม่ได้ไงไหนๆเราก็รื้อมาแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า อ่า
ก็คือวันนี้ตั้งแต่ยกแพมาอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ดูแพ EG ตอนแรกที่มันเป็นอะไรนะ ส
รอบี
ลอกเนี่ยสีมันหยดหยดลงมาตรงนี้
เป็นสนิม น้ำมันเบรกมันหยด
น้ำมันเบรกมันหยดลงมากี่ปีไม่รู้ว่ากัดกัดหมดเลยแล้วเอา high pressure ล้างอ่ะตอนที่เราทำความสะอาดอะสีแม่งหลุดเห็นจากที่เห็นในคลิปก่อนอ่ะ
เลย
สีมันหลุดไปเยอะเลยแล้วก็คือเราก็เลยรื้อทั้งแพรื้อหมดเลย
ก็เลยต้องทำใหม่
แล้วก็มาลอกทำสีใหม่เลย สีแพใหม่ที่เราทำนะ ให้ดูก็จะใหม่กิ๊กเลย สีแพของเรา ก็กันโคลงอะไรเงี้ยเราก็ทำหมดอ่ะ
อืม
เรายกออกมาแล้วอ่ะ
ก็รื้อแล้วอ่ะ
เราก็ทำสี ก็เอาสีไม่ได้ใช้สีแพงสีอะไรด้วยนะ สีไพแลกอ่ะ เราก็เลือกเบอร์เอาไปเลือกเบอร์ที่มันแบบเฮ้ยเออสวยๆเป็นสีอะไรนะ Midnight Grey สีเนี้ยมันก็จะออกเทาเข้มๆหน่อย
เราเข้มเข้ม
ตอนแรกเราจะเอาดำแต่ดำมันดูน่าเบื่อ
มันเหมือนเดิมอ่ะ
ดำมันเหมือนเดิมมันดูน่าเบื่อ
ไหนๆจะทำแล้วอ่ะ
เราก็เลยเลือกสีเป็นสี Midnight Grey นี่สีนี้ งานนี้เราก็จะยกแพขึ้นไปก่อน
อืม
แล้วก็ประกอบช่วงล่างให้เรียบร้อย แล้วอีก part แล้วก็เสร็จปุ๊บคืนนี้เราก็จะเอาเครื่องเอาเกียร์ขึ้นแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาดูยกแพขึ้นแล้วเดี๋ยวประกอบแพก่อน เนาะ ซึ่งการประกอบก็มันก็แค่ขันน็อตอ่ะ
ใช่
เออมันไม่มีอะไรนะ ก็คือน็อตแพมันก็จะมีอยู่แค่นี้
ฝั่งละสามตัว
เนี่ยฝั่งละ3ตัว จะมีตัวสั้นตัวยาวก็จะต้องตอนถอดก็คือดูให้ดีอ่ะถอดเสร็จแล้วก็เอาใส่ไว้รูเดิมแหละ จะได้จำได้
ถ้ากลัวหลงก็ใส่ไว้นั่นแหละ
ถ้ากลัวหลงกลัวลืมนะ
เออตัว
ตัวยาวมันก็จะอยู่ข้างในเนี่ย ตัวยาว แล้วมีตัวสั้น2ตัว ตัวนี้ก็มีตัวยาวอีกตัวหนึ่งนะ แต่มันจะต้องดูเอาอ่ะ
อืม
แต่มันก็เนี่ยแหละแต่ตัวมันจะมีน็อตแค่3ตัวนั่นแหละแพรตัวล่างอะนะแค่นี้เลยแล้วก็ตรงนี้บูทของ พวงมาลัยที่เราต้องใส่เข้าไปจุดนี้ถ้าเป็นไปได้ก็คือทาจาระบีสักหน่อยตัวบูทยางบูทอะไรเงี้ยนะก็ทาจาระบีสักหน่อยแล้วก็สวมขึ้นไปแล้วก็จะมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งที่เราบอกว่าติดตัวนี้แหละ เป็นน็อตยึดไอตัว rack พวงมาลัยข้างในนี่แหละก็เนี่ยยกขึ้นไปแล้วก็สวมนี่เข้าก็เรียบร้อยไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวยกขึ้นยังไงก็เราก็วางให้มันตรงตำแหน่งอ่ะ
อืม
แล้วก็ปลดรถยกเนี่ยวางให้มันตรงตำแหน่งใช่ไหมวางให้ตรงตำแหน่งใกล้เคียงอ่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวมาเลื่อนอีกทีนึงวางเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาลิฟต์อะลงมาแล้วก็ขันน็อตร้อยน็อตเสร็จแล้วก็ยกขึ้นไปเลยแล้วเราค่อยมาขัน torque ตามโรงงานสเปคโรงงานอีกทีนึงว่ามันกี่ปอนด์กี่ปอนด์เงี้ยไอ้น็อตพวกน็อตช่วงล่างน็อตอะไรเงี้ยที่ตัวใหญ่ๆอ่ะถ้าเป็นไปได้อ่ะอย่าใช้บล็อกยิงนะใช้เป็นประแจ torque ขันดีกว่ามันไม่เกินอ่ะแล้วน็อตเกลียวก็ไม่เสียหายด้วยมาเดี๋ยวเรามาดู แพขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนี่ให้ดูนะเท่านี้เลยท่านี้เลยเนี่ย มันจะมีน็อตตัวนี้ตัวใหญ่ยาวแล้วก็ตัวหลังอีกกี่ตัวนะ3ตัวข้างหลังก็3ตัวข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะตรงนี้นะตัวหนึ่งนะแล้วก็ตัวนี้2ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวข้างในตัวข้างในนี่ตัวนี้จะเป็นตัวยาวนะยาวสุดเลยอันนี้ก็ยาวรองลงมาอันนี้ตัวสั้นสุดแล้วก็ตัวนี้นี่ตัวนี้จะยาวเลยตัวนี้สองข้างเหมือนกันมันจะขันน็อตที่91นิวตันเมตรหรือ66ประมาณ66ฟุตปอนด์นะ แล้วก็ใช้ torque ขัน ไม่ต้องแถมนะขันเนี้ยมันค่ามาตรฐานโรงงานอยู่แล้วเราไม่ต้องไปแถม91ทุกตัวนะเท่ากันหมด66ฟุตประมาณเนี้ย แค่นี้นะไม่ต้องแถม เราจะขันตามสเปคโรงงานนั่นแหละเราไม่รู้หรอกเราก็เปิด search เอาเลยเราไม่อยากใช้บล็อกยิงไงเรากลัวน็อตแม่งพังเพราะเราไม่รู้ว่าค่าของบล็อกมา torque ไปมันเท่าไหร่มันเกินมันขาดมันเกินเราแบบเท่ากันดีกว่าเพื่อความชัวร์แพรก็จะเข้าไปอยู่นี่ละสีใหม่ๆเลยไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นสีดำๆแล้วแต่เราทำสีใหม่มันก็ต้องใหม่สิ ได้ยินเสียงนี้มันรู้สึกดีนะ
อืม
เนี่ย นี่ double นิดนึง double check นิดนึง เรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้ก็คือแพรแค่นี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไอ้ตรงบูทตรงแหลกพวงมาลัยเราขึ้นไปใส่บนรถเพราะตรงนี้มันใส่ลำบากแล้วเราจะเอารถลงแล้วก็เอาบูท ใส่บูทพวงมาลัยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแพรแล้วเดี๋ยวก็มาทำต่อกันเดี๋ยวเอาเครื่องมาทำท่าแล้วเครื่องนี้ยังอีกหลายนึบนะเพราะว่ายังไม่ได้ประกอบเกียร์เลย
ใช่
คลัตช์เกียร์
ต่อเกียร์ครับ
ยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวทำคืนวันนี้แหละเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวใส่ข้างในเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีตอนที่เราจะเอาเครื่องเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวประกอบเกียร์ประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะประกอบกันละก็จากที่ใส่แพรเสร็จเรียบร้อยแล้วขัน torque ครบทุกตัวแล้วต่อไปก็จะ
เอาเครื่องขึ้นแล้ว ได้เวลาสักที
ไม่ทันนะไม่ทันวันหยุดยาว
เออ
ไม่ทันวันหยุดยาว
เพราะมันมีอะไรให้ทำเครื่องเครื่อง
อย่างที่เราเห็นแหละมันมีแจ็คพอตหลายๆอย่างอยู่
มันไม่ใช่ว่า
มัน
เอาเครื่องมาแล้วก็ยกขึ้นได้เลย นั่นแหละ
ที่จริงมันก็ได้แหละเอาเครื่องมาแล้วมันยกขึ้นมาเลยอ่ะแต่ไหนๆเครื่องมันอยู่ข้างล่างแล้วอ่ะ เราก็ทำมันไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเรายกเครื่องกันสองคนมันง่ายอ่ะนี่ปากดีอีกแล้ว ก็นี่แหละไม่ใช่ยกเครื่องขึ้นรถดิยกรถลงมาในเครื่องถูกป่าวะ
ยกรถมาใส่เครื่อง
ยกรถลงมาใส่ที่เครื่องเดี๋ยวเราก็เข็นนี่แหละ
Okay.
เข็นเนี่ยเข้ามาใต้รถให้มันพอดีขยับนิดหน่อยแล้วก็ยกรถลงมาเข็นเข้ามาเลยเข็นคนเดียวไหวใช่ปะ
เฮ้ย เฮ้ยแม่งมีเกียร์ด้วยนี่หว่า
<laughs>
ตอนแรกไม่มีเกียร์แม่งเบาดิ
นะถ้าไอ้แท่นเนี้ยถ้ามันซื้อล้อที่มันหมุนได้อ่ะ หมุนได้รอบอ่ะ
เออ
มันก็จะขยับไปไหนก็ได้อันนี้มันซื้อล้อที่แบบตรงอย่างเดียวอ่ะ
ตายตัวล็อกเลย
ก็เนี่ย
ก็ต้องยกอ่ะ
ก็ต้อง
ยกขยับ หนักด้วย
นี่เลย นี่เป็นไงดูด้วย ยกเกียร์คนเดียว
โอ้โห ฝั่งเกียร์ด้วย
ไปเนี่ยนี่ดูด้วยนี่เป็นไงเป็นไง
ใจเลิก
นี่ให้ทุกคนดูวิวนี้ที่เราอยากจะเห็นเครื่องเข้ามาอยู่ใต้นี้และนี่วิวนี้เลยงั้นเดี๋ยวเราจะลองเอารถค่อยๆลงมา ดูนะดูให้ด้วยนะ
อ่ะ
พอบอกพอนะ ลงมาแล้วค่อยๆลงมาแล้ว นี่
พอก่อน
เนี่ยเราก็จัดทรง ติดตรงไหนอะไรยังไงเห็นไหมไม่มีอะไรมากหรอก เดี๋ยว อยากบอกว่าเราพลาดไปอย่างหนึ่งแล้วเอาอีกแล้วกูพลาดอีกแล้ว พลาดบ่อยจังวะห
ไหนู
เกียร์ฝั่งเนี้ยมันต้องอยู่บนรถ
ใช่แล้วค่อยขันน็อตตรงนี้
<laughs> อะไรนะ
กูเลยอย่างชอบเลย ถอดอีกแล้ว
กูเลยเหนื่อยชิบหายเลย
แล้วท้อไปซะอย่างดี
สองไปแล้วด้วยนี่แหละเราเจอกันเหตุการณ์อย่างนี้ทุกวันเหตุการณ์ที่แบบเอ้ยอย่างเงี้ย จนมีคำติดปากแล้วอะกูเลยอย่างชอบเลยอ่ะเนี่ยแหละจะถอดออกเลย ถอดตัวนั้นขึ้นมาใส่บนนี้ไว้ก่อน ไม่เป็นแล้วอยากทำไง
จะได้รู้ไง จะได้ให้มาเพื่อนๆได้รู้ด้วย
ให้คนที่ไม่เคยทำเหมือนเราอ่ะมาส่องดิว่าต้องระวังตรงไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยอย่างนี้เนี่ยสดๆเลยไม่มีเตรียมเลยขันอีกแล้ว
นี่แหละที่ช้า
<laughs>
ที่ทำอยู่หลายวัน
ที่จริงมันควรจะเสร็จนะถ้ามันขั้นตอนวางแผนดีๆอะไรเงี้ย มันมีขั้นตอนที่แบบซ้ำซ้อนถอด2รอบก็แล้ว3รอบก็แล้ว ให้ดูเนี่ย ขันไปเพื่อนอึ๊บ ไปเดี๋ยวยก ขึ้นให้ดูแล้วเดี๋ยว ช่วยกันทำดีกว่าดูแล้วคนเดียวน่าจะลำบากไปหน่อย เครื่องตอนที่ถ่ายต่อก็คือเครื่องขึ้นมาบนรถแล้วให้ดูรวมๆก่อนก็คือเอาเครื่องขึ้นแหละแต่ทำแลบให้ดูอ่ะเอาเครื่องขึ้นก็จะมีขันน็อตยึดแท่นเครื่องมีข้างๆข้างหลังแล้วก็ตัวหน้านี่ใช้ของเดิมแคมเดี่ยวไม่ได้นะต้องเป็นของเครื่อง B16 เลย เพราะว่ารูน็อตมันไม่เท่ากันแล้วก็ใส่พวกอะไรไปหมดแล้วกรองอากาศ หม้อน้ำเนี่ยมาดูหม้อน้ำกันหน่อยดีกว่าหม้อน้ำเราใช้เป็นหม้อน้ำยาวแผงแอร์ยาวแต่ซ่อนใต้คานเลยก็คือจะโล่งๆตรงนี้ไปเลยก็คือต้องตัดนี่เห็นไหมเห็นรอยขีดไว้นะเนี่ยเราต้องตัดเพราะว่ามันติดโครงตัวนี้ไง ข้างล่างก็ตัดเรียบเลยแล้วก็เว้านะเว้า body ด้วย เว้าเพื่อไม่ให้มันหลบตัวโครงตัวนี้นี่หม้อน้ำยาวแผงแอร์ยาวเย็นไหมแอร์
เย็นดิยาวขนาดนี้ ต้องเย็นแล้วแหละ ไม่ไหวแล้ว
ขับรถไม่มีแอร์มาเป็นปีอ่ะ
เออดิ ตั้งแต่เอามาเนี่ยแอร์ไม่เย็นเลย
แอร์เย็นอยู่100 โลแรกนอกนั้นก็ตายสนิทอ่ะคันนี้ก็จะมีแอร์แล้วนี่มีหม้อน้ำนะข้างใต้เราก็ใช้วิธียึดโดยทำให้มันเหมือนเดิมที่สุดอะ ก็คือมีลูกยางเห็นไหมต่อแกนออกมา เนี่ยมีลูกยางแล้วก็ทำเป็นตัวยึดอย่างนี้สองข้างให้มันให้ตัวได้นิดนึงอ่ะก็พยายามจะทำให้มันเหมือนเดิมได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้แหละมีหม้อน้ำ header ยังเป็น header เดิมอยู่ header เดิมเพราะว่า
ไม่มีตังค์
<laughs> ไม่มีตังค์แล้วไอ้คันนี้ก็ยังใช้พวงมาลัย power เดิมอยู่ปั๊ม power ก็ยังอยู่กระปุกยังอยู่หมดทำไมถึงใช้ power เดิม
ชอบ feeling ของ power
อ๋อชอบ feeling หนักๆของพวงมาลัย power อยู่อ๋อ
ใช่
โอเคก็มีแค่นี้แหละที่ยังใช้ของเดิมเกียร์เราก็รื้อรีวิวทำอะไรใหม่อย่างที่คลิปก่อนที่เราให้ดูแหละก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีรางหัวฉีด regulator นะแล้วก็เกจแค่นี้นี่สายหม้อน้ำเป็นสายถักนะซ่อนออกนี่เข้าไปนู่นเลย ข้างหลังเกียร์อ้อมมานี่แล้วขึ้นตรงนี้นี่เห็นไหม สายน้ำเข้าน้ำออกอยู่ตรงนี้ คือทำใหม่นะคอหม้อน้ำเนี่ยก็คือตัดต่อแหละให้มันมาใส่เป็นหัว fitting AN 10เท่าไหร่นะ
16
ใช้สายหม้อน้ำมาหัวมันเป็น A16 สายก็เป็น HYB นี่แหละ ที่เขาฮิตกันโดยรวมแล้วก็เครื่องมันจะเป็นเนี้ยก็ลงได้แค่นี้แหละที่เราทำได้เพราะมันก็จะมีตรงนี้อยู่อันนี้ก็เดี๋ยวยึดไปก่อนยังหาซื้อไม่ได้
อืม
กระปุกพักน้ำเดี๋ยวจะหาซ่อนไว้แถวๆนี้แหละก็เครื่องขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสายเบรกเราก็เก็บตามที่เราพอเก็บได้แหละไม่ได้แบบว่าเป๊ะสวยงามอะไรมากหรอกแต่คือเก็บให้มันแบบไม่ขยับไม่ไปโดน body อะไรเงี้ยหาตัวหายางหาอะไรมาลองเรียบร้อยหมดคือตัวนี้ก็คือประกอบเครื่องเรียบร้อยพร้อมแล้วพร้อมจะไปทำสายไฟแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือจะเอาคันนี้ไปทำสายไฟคือ wiring ใหม่หมดเลยซ่อนเก็บซ่อนหมดเลยแอร์ด้วยคอมแอร์ก็ซ่อนออกตรงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เราทำเองไม่ได้แล้วก็คือเอาไปให้เขา wiring ให้เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งตอนที่เอารถไปอู่ไป wiring อีกทีหนึ่งงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็ จะเติมของเหลวก่อนเพราะรถตอนนี้ไม่มีเลยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำยาหม้อน้ำอะไรไม่มีเลยก็ต้องมาเติมของเหลวกันก่อนแล้ว น้ำมันเครื่องก็ใช้นี่แหละ ที่เขาใช้กันทั่วไปอ่ะโมตูนอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้เราไม่ได้ติดหรอกว่าจะต้องอะไรเงี้ยแต่คือร้านที่เราไปมันอันนี้มันก็โอเคอะ ราคาได้ด้วยแหละเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่ามัน ยังไงนะแต่ตอนนี้ก็เรามาก็ เติมน้ำมันเครื่องดีกว่า
อืม
ถ้าใครมีความสามารถพอก็เติมเขาก็จะเติมแบบ ไม่ต้องใช้กลวยอะนะทำไงวะ
ไปเถอะ
นิ่งมือนิ่งๆอะไรเงี้ยเหรอใช้เถอะกลวยนี่เลยกลวยธรรมดานี่แหละแต่น้ำมันเครื่องก็น้ำมันเครื่องอย่างเดียวเลยนะอย่าไปใช้ผสมนะนี่นะน้ำมันเครื่องสีก็จะแบบว่าใสๆเหลืองทองอย่างนี้ มันเครื่องแล้วน้ำมันเกียร์เดี๋ยวเราจะยกรถขึ้น แล้วเติมจากใต้ล่างเติมเรียบร้อยแล้ว <laughs> ยังไงนะ เมื่อกี้บอกว่าเครื่องมันเติมประมาณ 3.7 อะแม่งเติมไป2 ลิตรบอกน้ำมันเครื่องไม่มีเลยว่ะ การวัดแม่งไม่เจอเลยว่ะเติมน้ำมันเครื่องไป2 ลิตรอันนี้ก็เติมไปแล้วเต็มขีดบนพอดีแล้วเดี๋ยวก็จะไอ้นี่ลงไปในกองอีกนิดหน่อยประมาณ300 ซีซีประมาณนี้น้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว นั่นแหละ น้ำเขียวนะนี่น้ำเขียวเลย ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยววายสายเสร็จสตาร์ทเครื่องได้แล้วค่อยมาไล่น้ำอีกทีนึง เดี๋ยวลองไปถอดน็อตเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีว่าตอนเติมแล้วล้นมันจะ เติมแค่ไหนถึงจะพออะไรเงี้ย เติมไปแล้วน้ำมันเกียร์นี่นะ สำหรับเกียร์ B16A นะกระโหลกเล็กกระโหลกใหญ่ไม่รู้อะเราก็ยังดูไม่เป็นเหมือนกันเติมอยู่ที่ประมาณ2 ลิตรครึ่งอะแน่นมีแน่ๆ2 ลิตรครึ่งอะมันจะล้นอยู่ที่ประมาณ2 ลิตร 6ประมาณเนี้ย2 ลิตร 6 2 2.7 2.6 2.7
2.6 ลิตร
ประมาณเนี้ย 2.6 2.7 ก็คือเติมจนกว่าตรงเราถ่ายให้ดูไม่ได้มันอยู่ในซอกอ่ะ
เออ
เนี่ยมันจะอยู่ในซอกนั้นนะเดี๋ยวเราลองพยายามซูมให้ดูนะน่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นปะนั่นน่ะน็อตตัวนั้นเลย
เห็นปะ
ไหน
เห็นนิ้วปะเห็นนิ้วปะ
ใช่ น่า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 อันนี้ก็เด็ก อันแหละอยู่ในซอกจัดถ่ายให้ดูไม่ได้ก็คือเติมจนกว่าจะล้นอ่ะพอล้นมาก็คือว่าโอเคพอก็ครบแล้วสำหรับ EP นี้คือเอาเครื่องขึ้นใส่อุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างเติมของเหลวครบอะไรเงี้ยเตรียมพร้อมที่จะเอาไปให้ร้านให้อู่เขาทำสายไฟให้กล่องขอหยิบกล่องมาให้ดูหน่อยกล่องที่เราจะใช้คือเครื่อง B16A นะเป็นกล่อง ROM อ่ะกล่องที่สามารถแบบทำ ROM ได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นกล่องรหัสนี้เขาบอกมาอีกทีนะเราก็ไม่ได้รู้เองหรอกนี่รหัสนี้ P30 นี่เห็นไหม นี่รหัส P30 เนี่ยจะเป็นกล่องที่แบบทำ ROM ได้อะคือทำ ROM ก็คือถอดชิปของมันอะถอดชิปที่อยู่ในข้างในเนี้ย ถอดออกมาแล้วไปเสียบกับตัว reader มันอะแล้วก็เอาไปเข้าโปรแกรม ในคอมแล้วก็เอามาเสียบอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับ EP นี้ก็จบไปแล้วเอาเครื่องขึ้นวางเครื่องขึ้นสมบูรณ์ คิดว่านะสมบูรณ์แล้วแหละไม่มีอะไรเพราะเราเช็คทุกอย่าง torque ทุกตัวเช็คหมดแล้วแล้วก็เราก็จะเอาไปขึ้นสายไฟกันสำหรับใครที่ติดตามหรือรออยู่ช่วงนี้ก็จะช้าหน่อยนะเพราะว่าเราไม่ได้ว่างตัดต่อตลอดอะมัน <laughs> ข้างอย่างเราตัดต่อไม่เก่งอะก็ได้แต่คุยโม้ไปในคลิปนี่แหละ โม้ให้ฟังว่าเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เสร็จแล้วแหละวางเครื่อง ทำเครื่องเองแล้วเดี๋ยวถ้าเรารถมันสตาร์ทติดแล้วอ่ะเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงมาคุยกันอีกทีนึงว่าเฮ้ยมันต้องใช้อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างงบประมาณใครอยากจะทำใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับอะไรบ้างถ้าเราจะทำรถเองสักคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีก็คือเดี๋ยวเราเอารถไปทำสายไฟกันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ามาพูดคุยกันอ่ะมาพูดคุยกันกับเราได้ว่าใครอยากชอบทำรถเองหรือว่า อยากจะลองขับรถที่เป็น NA เครื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบสูงใครชอบรถรุ่นนี้อะไรเงี้ยก็มาพูดคุยกันได้กดไลค์ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหน้าไปละ